สวัสดีค่ะ ชื่อโค้ชแจ๊สนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้เราอยู่กับน้องตูนครับ แล้วก็มีน้องอูเมะค่ะ ท่าออกกำลังกายห้าท่านะคะ ท่าแรกค่ะเป็นท่ากระโดดตบค่ะ นี่นะคะกางแขนกางขา โอเค ท่าที่สองค่ะ เป็นท่าก้าวไปด้านหน้าแล้วก็ยกแขนขึ้นค่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะ อย่างนี้ค่ะ ส่วนท่าที่สามนะคะ ก้าวเท้าขวาไปด้านข้างค่ะ ซ้ายขวาอย่างนี้นะคะ ท่าที่สี่เป็นท่าปีนเขาค่ะ เอามือวางไว้บนพื้นขา ขนานกับพื้นนะคะ แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาค่ะ ขวาซ้าย ขวาซ้ายค่ะ แล้วก็ท่าที่ห้าค่ะ เป็นท่าปั่นจักรยานกลางอากาศ ท่านี้นะคะ ต้องนอนลงกับพื้นค่ะ แล้วก็มือจับแฮนด์จักรยาน แล้วก็ปั่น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  โอเคค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่ท่าแรกค่ะ กระโดดตบนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งอ่ะ ไปกันกระโดดขึ้นข้างบนค่ะ ไป ตบขึ้นข้างบนข้างบนข้างบนเยี่ยมมาไปอีกสิบทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเค เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปท่าที่สองนะคะ โค้ชแจ๊สทำให้ดูค่ะ เอาขาขวาก่อนก้าวไปด้านหน้าแล้วก็ยกมือขึ้น แล้วก็เอาเท้าซ้ายก้าวไปด้านหน้าแล้วก็ยกแขนขึ้นสูงๆนะคะ สลับกันซ้ายขวาแล้วก็ซ้ายขวาค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากขาขวาก่อนนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปกันค่ะ ขาขวายกแขนขึ้นสูงๆก้าวกลับมาไปค่ะ ขาซ้ายยกแขนขึ้นดีมากไปค่ะ ขาขวายกแขนขึ้นสูงๆขาซ้ายสูงๆอ่ะอีกสองครั้งไปค่ะ ขาขวายกสูงๆขาซ้ายสูงๆเยี่ยมค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะก้าวขาไปด้านข้างค่ะ ใช้ขาขวาก่อนเดี๋ยวโค้ชแจ๊สทำให้ดูค่ะ ข้างขวาเอามือไว้ที่เอวก็ได้ค่ะ แล้วก็ซ้ายนะคะ สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวา โอเคก้าวไปยาวๆอ่ะเตรียมพร้อมค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งไปกันค่ะ ข้างขวา โอเคไปค่ะ ซ้าย เอากว้างได้เท่าที่กว้างได้นะคะ เยี่ยมไปค่ะ ยืดขาออกไปดีมาก ไปค่ะ ขออีกห้าครั้ง หนึ่ง ไป สองไป สาม สี่อีกทีหนึ่ง ห้าโอเค ท่าต่อไปไปปีนเขากันค่ะ เอามือวางไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชแจ๊สทำให้ดูแล้วก็ยกเข่าขึ้นมาไม่ต้องรีบมาก ปีนเขากันช้าๆโอเคอ่ะ ทุกคนพร้อมนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเอามือวางไว้ที่พื้นโอเคยกเข่าขวาขึ้นมา เข่าซ้ายเข่าขวา เข่าซ้ายเข่าขวา เกร็งลำตัวไว้นะคะเกร็งลำตัวไว้อย่าให้อย่าให้ก้นตกนะคะเอาไป ขวาซ้ายขออีกห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่และห้าโอเค เยี่ยมมากค่ะท่าสุดท้ายท่านี้เราจะต้องนอนลงนะคะอ่ะเดี๋ยวโค้ชแจ๊สทำให้ดูค่ะ นอนลงปั่นจักรยานกลางอากาศเอามือจับแฮนด์นะคะเอาเท้าวางไว้ตรงที่ขาถีบจักรยานแล้วก็ปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นปั่นปั่นอ่ะโอเคพร้อมนะคะ ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะลงมานอนเลยเอามือจับแฮนด์เท้าปั่นไม่ต้องรีบมากไปกัน ปั่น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  ยกหัวขึ้นมานิดนึงก็ได้นะคะหน้าท้องจะได้แข็งแรงแข็งแรงมีซิกแพคนะ หิวของหิวของได้หมดเลยค่ะจะได้แข็งแรงเอาไปเร็วขึ้นอีกนิด อีกหน่อยเร็วไปเร็วๆแข่งกันไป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 โอเค โอเคเก่งมากเย้ สุดยอดค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการออกกำลังกายห้าท่าค่ะที่จะเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับลำตัวของเราค่ะถ้าลำตัวเราแข็งแรงนะคะเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้นานขึ้นค่ะแล้วก็ทำให้ทำกิจกรรมอื่นๆได้ดีขึ้นด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะมีคลิปออกกำลังกายอื่นๆอีกเยอะแยะเลยค่ะสามารถติดตามชมกันได้นะคะขอบคุณค่ะ